สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 3 แล้วนะคะ เราก็ออกมาเปลี่ยนโรงแรมอันนึงไปอยู่ที่ไหนคะเจ๊
อ๋ออยู่
ชงฉางอะไรชงเฉาชิงเฉาอะไรก็สักอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็
แถว แถวอะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็รอเช็คอินเนาะเขาให้เข้าห้องประมาณ5 โมงตอนนี้ว่างอยู่ค่ะ ก็เลยพามานี่ค่ะ ที่ร้าน Kitchen Kitty ค่ะ แบลจึงเบย น่ารักอ่ะ
เป็นร้านคิตตี้ทั้งหมดเลยอะค่ะ
เป็นไอคิตตี้ทั้งหมดเลยอ่ะน่ารัก ร้านแบล
แบลจุง
เดี๋ยวจะให้พี่โอมาที่นี่ค่ะมันเป็นร้านแบลเหมาะกับพี่โอมากเลย
แบลมาก
โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้าง จากที่นี่นะคะแล้วก็นั่งรถไฟมา
ดูเค้กอะ
25 บาทเนาะ25 หยวนเนาะ ถูกมากเลย
แบล
25 หยวน
อย่าไปคิตตี้
ฉันอยากไปคิตตี้แบ๊ว น่ารักมากเลยค่ะ ค่ะเราจะเข้าไปข้างในกินข้าว กินขนมรู้สึกจะไม่มีข้าวแล้วก็มีขนมมีอะไรอย่างนี้เนาะน่ารักเนาะ
อย่างเว้ย ไม่有
ร้านน่ารักมากเลยค่ะ ต้องจองคิวใช่ไหมคะ หรือยังไงคะ
ต้องติ้งเว้ยอะค่ะ
ต้องจองคิวก่อนล่วงหน้าเหรอคะอ้าย สงสัยจะไม่ได้คิวซะละมั้งวันนี้อดกินแน่เลยอ่ะ เจ๊เชิญคุยค่ะ
ติ้งเว้ย
两位
ไม่ยอม
那我们最低消费两边300元。
ไม่ได้300
对，一个人最低消费300。
หรือคนละ300
คือทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็อีเจ้า
对对对，就是你一个人要消费到300元。哦，里面请。
หรือคนละ300
หรอ กินอะไรก็ได้เหรอหรืออะไร อ๋อ เอามาใช้เนี้ยเหรอ โอเค เข้ามาแล้ว จ่ายค่านั่งทานคนละ300นั่งนี้ได้ไหม Excuse me this way
哦，这边有其他的座位的，你们可以过去拍照，没关系。
อ๋อ อ๋อใช่
对，谢谢。
อืม
ไม่รู้จัก Socialcam ชิงวงไม่รู้จัก Socialcam
คิตตี้ น้ำดาว เสียคนละ300 300หยวน กินเค้ก น่ารักอ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ